การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแฟนเก่าอำมหิต
ดีจัง ในที่สุดนาเดียก็ยอมคบกับเจฟ
จ้า ก็เจฟน่ะ เช้าถึงเย็นถึงขนาดนี้นี่นา หลังจากนี้ไปก็ถือว่าเราคบกันแล้ว
ว่าไหมอยากให้เลิกเรียนเร็วๆจัง เราจะได้ไปหาอะไรกิน
นาเดียกับเจฟก็เป็นคู่รักวัยมัธยม วัยว้าวุ่น ที่ไม่ได้แตกต่างจากคู่รักวัยทั่วไป
เฮ้ย ได้ยังไงวะไอ้เจฟ ไอ้หน้าโง่ ได้เขาเป็นแฟนแล้ว มันก็ต้องมีเรื่องพันนั้นสิวะ
และจากคำยุยงของเพื่อนผู้ชายด้วยกันนี่เองทำให้เจฟไขว้เขว เจฟ เราเพิ่งคบกันได้2 เดือนเองนะ
ทำไมล่ะ การเป็นแฟนกันนี่มันก็เป็นหน้าที่ปกติเลยนะ อีกอย่างมันป้องกันได้ หรือว่านาเดียยังไม่มั่นใจในตัวเจฟ นาเดียยังไม่ได้รักเจฟมากพอใช่ไหม
ไปกันใหญ่แล้วเจฟ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก นาเดียแค่ยังไม่พร้อม เรายังเรียนกันอยู่
เฮ้ย จะตอนนี้หรือตอนไหน มันก็ต้องมีเรื่องพันนั้นอยู่แล้ว นาเดียนี่นะ
แต่มันจะไม่ดีกว่าหรอเจฟ ถ้าเป็นเวลาที่นาเดียพร้อม ทุกอย่างมันจะลงตัวทั้งหมดนะ ไม่ใช่ว่าไม่รัก หลังจากที่นาเดียอธิบายเหตุผลไปแล้ว ในจังหวะ dead air นั้น เธอรู้สึกอึดอัดมาก เจฟ ไม่เอาไม่เอา ไม่ทำหน้าหงอยแบบนั้นสิ เอาแบบนี้ ไว้นาเดียพร้อม นาเดียจะบอกเจฟ โอเคไหม
เฮ้ย มันก็คงจะแบบนั้นอยู่แล้วล่ะ เจฟขอโทษแล้วกันนะ ที่ทำให้นาเดียอึดอัด
ไม่เอาไม่เอาสิคุณแฟน อย่าทำหน้าแบบนั้นเลยนะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เจฟ
เอาเป็นว่าเจฟจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกก็แล้วกัน ถือซะว่าเจฟไม่เคยพูดเรื่องนี้
นาเดียดูออกว่าถึงแม้เจฟจะพูดตัดบทเรื่องนี้ แต่ลึกๆ เขารู้สึกไม่พอใจ เจฟ งั้นเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ตรงนู้น ไปหาของหวานๆกินจะได้อารมณ์ดี
ไม่แล้วล่ะ นาเดีย เจฟว่าเจฟจะกลับบ้านเลย ในเมื่อนาเดียเองก็ไม่พร้อม เราไม่ควรมาอยู่ใกล้ชิดกันเกินเหตุไม่ใช่หรอ
และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้นาเดียได้เห็นธาตุแท้ของเจฟ
เจฟก็รู้ว่าไอซ์อะชอบเจฟมานานแล้ว ไอซ์พร้อม
ทั้งที่เป็นเพื่อนสนิทกัน แต่เธอก็ไม่แคร์ต้องใจถึงแบบนี้สิ
อะไอ ใช่เจฟ นาเดียสะกดรอยตามไป อย่าคิดว่านาเดียไม่รู้ อีกอย่างไอซ์เป็นเพื่อนสนิทนาเดีย
แล้วยังไง นาเดียมีสิทธิ์โวยวายด้วยหรือไง ในเมื่อไอซ์เขาพร้อม แต่นาเดียไม่พร้อมเองนี่นะ
เจฟ นี่นาย ไม่เป็นไรนะลูกนาเดีย เพื่อนพันนั้นน่ะไม่ใช่เพื่อนหรอก
ใช่ แล้วพี่ก็ว่าเป็นบุญของนาเดียแล้ว ที่ไม่ต้องคบกับผู้ชายพันนั้นต่อ มันไม่ได้รักนาเดียเลยนะ
ใช่ลูก ผู้ชายที่เขารักเราจริง เขาจะให้เกียรติ และไม่บีบบังคับอะไรเรานะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ พี่หนูดี นาเดียจะตัดใจ นาเดียเชื่อว่าสักวันนาเดียต้องเจอคนที่ดี เมื่อวันเวลาผ่านไปสักระยะ นาเดียก็ได้เจอคนคนนั้นจริงๆ จากการแนะนำของเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะพี่โบ๊ท พี่แวะมารับนาเดียไปส่งบ้านทุกเย็น แถมยังไปนั่งกินข้าวด้วยกัน พร้อมกับพี่หนูดีแล้วก็คุณแม่อีก พี่โบ๊ทคะ พี่ไม่เคยหักหานน้ำใจนาเดียเลย แต่ว่านาเดียเคยเจอคำถามแนวนี้มา ก็เลยอยากจะถามพี่โบ๊ทไปตรงๆ ว่ามาสิจ๊ะ นาเดีย พี่โบ๊ทซีเรียสเรื่องที่เราจะต้องมีอะไรกันก่อนหรือเปล่าคะ ก็นึกว่าเรื่องอะไร ดีแล้วล่ะที่ถามออกมาตรงๆ พี่จะได้ตอบให้เราสบายใจด้วย พี่ต้องรอให้นาเดียพร้อมสิ นาเดียต้องเรียนจบ แล้วพี่จะทำให้ถูกต้อง ขอบคุณนะคะพี่โบ๊ท ได้ยินแบบนี้แล้วเหมือนปลดล็อกสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจเลยค่ะ นับจากนั้นตลอดมา นาเดียและโบ๊ทก็คบกันด้วยความสุขและความราบรื่น รักของพวกเขาไม่มีอุปสรรคใดๆ ส่วนทางด้านของเจฟ เขาก็ไม่เคยมายุ่งวุ่นวาย นาเดียรู้มาจากเพื่อนแต่เพียงว่าเจฟ หลังจากเรียนจบก็คบผู้หญิงไม่เลือกหน้า เขากลายเป็นเพลย์บอยที่ทำตัวเสเพล นาเดียจ๊ะ เราได้พักร้อนจากบริษัทมาเที่ยวทั้งที หรือว่านาเดียไม่ชอบสวนสนุก ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะพี่โบ๊ท นาเดียชอบทั้งนั้นละค่ะ ถ้าได้ใช้เวลากับพี่โบ๊ทน่ะ มันแค่ไม่ค่อยสบายใจ เหมือนมีใครคอยจ้องพวกเราอยู่นะคะ แต่นาเดียอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ พี่โบ๊ทคงจะไม่โกรธใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังไม่ดึกมาก ถ้านาเดียจะขอตัวกลับเลย พี่ไม่โกรธหรอก พี่เข้าใจ ป่ะ นาเดีย เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
จะแต่งงานกันอยู่แล้วนี่ ในขณะที่ฉันกำลังจะ ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอก
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
พี่หนูดีคะ แล้วนั่นคุณแม่เป็นอะไรไปคะ ไม่มีอะไรจ้ะนาเดีย แม่แค่ปวดหลัง เดี๋ยวแม่จะลุกไปเก็บผ้าที่ดาดฟ้าแล้ว ได้ยังไงล่ะคะ นอนพักไปเลยค่ะแม่ เดี๋ยวนาเดียไปเอง ค่ะพี่โบ๊ทขึ้นลิฟต์มาถึงห้องแล้ว ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าค่ะ มาเก็บผ้าให้คุณแม่ นาเดีย นาเดีย เกิดอะไรขึ้น นาเดีย นาเดีย หรือว่า
นางนาเดีย ฉันกำลังจะใกล้หมดลมหายใจเพราะโรคเอดส์ส่วนเธอกำลังจะแต่งงานเนี่ยนะ
เจฟหยุดนะ ที่เจฟเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าเจฟสัมสอนเองนี่นะ
เฮ้อจะด่าว่าฉันแพ้แล้วพานว่าอย่างนั้นเถอะ ใช่ ฉันทนไม่ได้เว้ย ที่แกจะเสวยสุขอยู่คนเดียว
เจฟใจเย็นๆเราต่างคนต่างอยู่ เรื่องของเราจบไปนานแล้วนะ
ถ้ามันจะจบก็จบไปพร้อมกันนี่แหละ ฉันจะเอาแกจบไปด้วย
ไอ้ระยำปล่อยแฟนฉันนะ โทษทีบังเอิญว่าเรื่องเนี้ยตำรวจไม่ได้มาช้าเว้ย พี่บอส
วางอาวุธ ไม่อย่างนั้นเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องวิสามัญคุณนะครับ โถเว้ย
ไม่เป็นไรแล้วนะ นาเดีย พี่อยู่นี่แล้ว เห็นทีพี่คงจะต้องเลื่อนงานแต่งงานให้เร็วขึ้นเพื่อความสบายใจ เนื่องจากแนวนี้มีความรุนแรง เสียงส่วนมากมักจะชอบ แต่ก็จะมีเสียงส่วนน้อยส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆ สามารถเลือกได้เลย ดูแค่ช่องหลักก็ได้ ส่วนใครดูแล้วอยากช่วยพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ ทางด้าน FC ใหม่ไม่อยากพลาดการ์ตูนเรื่องถัดไป Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
แค่พี่น้องฉันผิดตรงไหนกันฉันพยายามจะเป็น